สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้พามารู้จักกับเหรียญ5 บาทครุฑนะครับของรัชกาลที่ 9 นะครับเอาละครับรุ่นนี้เขาเรียกว่าเหรียญครุฑตรงนะครับทำไมถึงเรียกว่าเหรียญครุฑตรงไม่ใช่เหรียญพระเศียรตรงนะครับที่เรียกว่าเหรียญครุฑตรงนี่ก็คือครุฑเนี่ยจะมีลักษณะ ตรงนะครับไม่เฉียงไม่เอียงนะครับรุ่นนี้ก็จะมีครุฑเฉียงครุฑตรงครุฑ5 บาทครุฑ1 บาทปี 17นะครับ แล้วก็ครุฑ5 บาท9เหลี่ยมนะครับเพื่อนๆก็จะมีการแยกแบบพิมพ์แตกต่างกันไปนะครับอันนี้ก็คือด้านหน้าส่วนด้านหน้าของรุ่นนี้นะครับจะมีด้วยกัน2พิมพ์ก็คือมีพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่แต่พิมพ์เล็กนั้นหายากมากนะครับ พิมพ์เล็กจะหายากมากสำหรับรุ่นนี้นะการเช่าหานี่หลักแสนนะครับเพื่อนๆคือหายากจริงพบเจอน้อยมากอันนี้คือสภาพไม่ผ่านการใช้นะครับเนี่ยผิวจะเป็นผิวประหลอดแบบนี้นะเพื่อนๆมีความคมชัดหน้าครุฑนี่จะคมชัดเลยนะครับ นี่เป็นอีกหนึ่งรุ่นครับที่แต่ก่อนมีการเช่าหานิยมมากๆความนิยมของรุ่นนี้นะครับจะอยู่ที่ นี่ตัวเลขโค้ดตรงตานกวายุพักเนี่ยตรงตานกเนี่ย มันจะมีเลขไทยอยู่เห็นไหมครับ ถ้าเลขแบบนี้นะครับถ้าเรามองดีๆนี่จะเป็นเลข2และเลข8นะครับตรงตานกเนี่ยโค้ดเนี่ยนะครับ ด้านล่างนี้ก็เหมือนกันนะครับ2กับเลข8จะมีด้วยกันทั้งหมดนะครับคือปี25 26 27 28 29นะครับโค้ดนะครับ25 26 27 28 29ทั้งหมด5โค้ด5ปีผลิต นะครับโค้ดที่อยู่ด้านหลังนี่จะเป็นการบอกปีผลิต ที่ผลิตออกใช้จ่ายนะครับ ก็จะมีผลิต ตามที่ข้อมูลที่บอกมานะครับก็คือปี25เขาก็จะมีโค้ดต่อเป็นเลข25ปี26ก็จะเป็นโค้ดต่อเป็นเลข26ปี27ก็จะโค้ดต่อเป็นเลข27นะครับ อันนี้ก็คือเป็นข้อมูลในของการสะสมนะครับที่นำมาแบ่งปันเพื่อนๆพี่ๆหลายๆท่านอาจจะรู้แล้วแหละแต่อีกหลายๆท่านที่เป็นมือใหม่ก็อาจจะไม่รู้และที่สำคัญนะครับในโค้ดที่ตอกตรงนี้จะมีอยู่ด้วยกัน3ปีแน่ๆนะครับที่เป็นที่นิยมมากๆนะครับ อันดับหนึ่งนะครับ ผมยกให้เป็นปี 2527แล้วกันเพราะส่วนตัวผมนี่ผมว่าปี 27หายากสำหรับผมนะส่วนตัวผมนะ แต่ตามชมรมเขาบอกว่าปี 26อันนั้นก็แล้วแต่นะครับก็จะมี26 27เนี่ยจะสูสีกันเลยในการเช่าหานะครับจะสูสีกันคือ เกินกันไม่มากนะครับส่วนปี 25เนี่ยจะอันดับ 3สุดเลยก็คือจะพบเจอ ค่อนข้างเยอะอยู่แต่ว่าก็น้อยกว่าปี28กับ29ส่วน28กับ29เนี่ยคือเยอะมากครับเพื่อนๆส่วนใหญ่จะเจอ28 29แน่นอน25 26 27เนี่ยตรงโค้ดตรงเนี้ยจะพบเจอน้อยมากนะครับก็เลยทำให้ความนิยมเนี่ยเขาก็ต้องมาดูที่โค้ด ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับผมเนี่ยโค้ดที่อยู่ตรงเนี้ยตานกเนี่ยต้องส่องเข้าไปจะเห็นเป็นตัวเลขไทยนะครับตัวเล็กๆนะครับตรงนี้นะครับ นี่ นี่เห็นไหมครับ28เนี่ยอย่างนี้เป็นโค้ด28ก็คือจะสามารถส่องเข้าไปจะสามารถระบุสามารถมองดูและแยกได้เลยว่าเป็นปีไหนนะครับไม่ใช่แบบส่องเข้าไปแล้วจะดูยากขนาดนั้นถ้าเราส่องเข้าไปนี่เราสามารถแยกได้เลยนะครับว่าเป็นปีไหนนะครับผม นี่สามารถแยกได้ทันทีนะครับ